สวัสดีครับ ก็มาดูแบตลูกนี้นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ FB รุ่น S800 นะครับขั้ว L หรือโค้ดสากลก็คือ 65D 26 เป็นแบต 12 โวลต์ 65 แอมป์นะครับตัวนี้ปัญหาคือลูกค้าซื้อแบตลูกนี้ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซื้อไปตั้งแต่พศ 21 เดือน 5 นะครับ ปัจจุบัน 22 เดือน 3 ก็ยังเหลือประกันอีก 2 เดือน แต่ปรากฏว่าลูกนี้มีปัญหาคือว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยลูกค้าต้องการเคลมเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนเคลมเนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่าแบตลูกนี้เสียจริงไหมนะครับ อันนี้เบื้องต้นผมวัดไฟด้วยเครื่องวัดตัวนี้เนี่ยตอนสตาร์ทไม่ติดเนี่ยจะมีโวลต์อยู่ 11 โวลต์กว่าๆนะครับ แล้วก็ CDA อยู่ที่ 125 CDA ก็เป็นผลทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งลูกค้าไปนะครับว่าโรงงานเนี่ยเขาจะไม่ให้เคลมเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแบตไม่เสียจริงลูกนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ อันนี้เนี่ยต้องให้เวลากับร้านในการเช็คนะครับ วิธีการเช็คก็ไม่ยากนะครับ ในการเช็คแบตลูกนี้ก็คือเอามาลองชาร์จไฟดูนะครับ อันนี้ผมทำการชาร์จไฟด้วยเครื่องชาร์จที่ร้านนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาชาร์จประมาณ 6 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟดูนะครับ มาดูเบื้องต้นก็คือตาแมวกลับมาเขียวแล้วนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟเข้านะครับ เดี๋ยวลองวัดไฟด้วยเครื่องวัดตัวนี้ดูนะครับ ว่าแบตจะกลับมาในสภาพปกติหรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็ปิดเครื่องชาร์จก่อนนะครับ ก็ลองวัดไฟดูนะครับ ปลดขั้วออก โอเค ก็ใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ กดโอเค เป็นแบตเตอรี่ test นะครับ ชนิดของแบตเตอรี่ Regular Flush กด CDA นะครับอันนี้ CDA แจ้งมาประมาณ 550 นะครับ เดี๋ยวลองวัดค่าจริงดู อันนี้วัดได้ 670 นะครับ ก็เท่ากับแบตเตอรี่ตอนใหม่ๆเลยนะครับ โวลต์ก็ 13.3 ความต้านทานอยู่ 4.47 มิลลิโอห์มนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตที่ดีนะครับ แบตไม่เสียนะครับ อย่างไรก็ตามแบตลูกนี้เนี่ยหลังจากชาร์จแล้วต้องทิ้งไว้นะครับ อย่างน้อยคือทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ว่าค่า CDA ตกไหม แต่ไม่เป็นไรตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าเอากลับไปเราให้ลูกค้าจอดทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ แล้วเช้าลองสตาร์ทอีกทีนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ แบตถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดแล้วอยู่ในประกันเนี่ยเพื่อนๆต้องลองชาร์จไฟดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราขับรถมาเนี่ยยังไงร้านก็ต้องชาร์จอีกทีนึงนะครับ ก็จะเสียเวลานะครับ หรือถ้าเกิดเอามาที่ร้านให้ร้านลองชาร์จดูก็ได้นะครับ วิธีการเคลมเนี่ยจะไม่ได้เคลมเลยนะครับ ต้องเช็คก่อนอย่างน้อยต้องให้ร้านทำการชาร์จประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ และหลังจากชาร์จเนี่ยจะดูว่าค่าไฟเนี่ยแบตลูกนี้กลับมาไหม อันนี้เนี่ยถือว่ากลับมาเท่ากับแบตใหม่ๆเลยนะครับ แบตใช้ไปประมาณ 10 เดือนนะครับ ตัวนี้ยังเหลือประกันอีก 2 เดือน โอกาสที่เสียจะยากนะครับ ประมาณ 1-2%เท่านั้นเองที่เสียก่อนประกันนะครับ แบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ยี่ห้อมาตรฐานทั้งแบตไทยและแบตต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ชาร์จแบตด้วยตัวเองก่อนนะครับ บางคนคาดหวังว่ามาถึงจะเปลี่ยนลูกใหม่ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกิดแบตไม่เสียนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ อย่างลูกนี้เนี่ยแบตไม่ได้เสียนะครับ ก็คือเราต้องเอาแบตเนี่ยไปลองสตาร์ทแล้วก็ขับรถมาให้ร้านเช็คดูนะครับ ปัญหาลักษณะนี้อาจจะเป็นรถที่จอดนานวิ่งจอดนานนะครับ หรือวิ่งสั้นๆนะครับ หรือไดชาร์จอ่อนหรือไดชาร์จเสียนะครับ และปัญหาที่สำคัญเลยบางทีลูกค้าเนี่ยไฟเบรกค้างหรือเปิดประตูทิ้งไว้นะครับ หรือเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ อันนี้ทำให้แบตหมดไฟแต่แบตไม่ได้เสียนะครับ เป็นการที่แบตไฟหมดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยแบตลูกนี้ชาร์จกลับมาแล้ว ก็เอาไปสตาร์ทและขับรถมาให้ที่ร้านเช็คนะครับ ทางร้านจะทำการเช็คดูว่าไดชาร์จทำงานปกติไหม แล้วก็มีไฟรั่วในรถยนต์ไหมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยๆ ก็จะเถียงกันระหว่าง ลูกค้ากับร้านนะครับ ว่าต้องการเคลมแบต ทันทีนะครับ แต่ความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องเช็คก่อนว่าแบตลูกนั้นเสียจริงหรือเปล่านะครับ อย่างเคสนี้ ไม่เสียนะครับ แบตก็ถือว่ากลับมาปกตินะครับ ต้องไปเช็คที่รถแทนนะครับ ก็วิดีโอนี้เอามาฝากเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ